ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรับเติมทั้งเกม FC Mobile และเกมอื่นอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะสวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC Mobile กันเลยนะครับอ่ะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับมาวันนี้นะผมจะมาแนะนำนะกองหน้านะครับไม่เกิน สามร้อย เอ็ม นะที่ยังเล่นไหวนะในมุมมองของผมเนาะบอกเลยว่าที่คัดมาให้นี่เล่นง่ายครับ แล้วก็ยังเล่นไหวนะครับในโหมด Head to Head เนาะใน rank อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเพราะเพราะว่าโอเวอร์เขาอาจจะดูแบบ มาเยอะนะโอเวอร์สูงสุด หนึ่งร้อยสามครับอ่ะบอกเลยว่าที่คัดมาให้ไม่เกิน สามร้อย เอ็ม นะเกินนิดๆหน่อยๆนะไม่มากไม่หมายนะครับบอกเลยว่า เล่นได้แน่นอนในโหมด Head to Head เนาะอ่ะก่อนที่เข้าไปดูใครที่เข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้าน CookieLand Shop ครับร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับรวดเร็วทันใจไว้ใจ CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับไปมาพูดพร่ำทำเพลงนะไปดูในตลาดกันเลยครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะบอกเลยว่าถูกๆกันเลยนะครับนะไปแล้วไปดูแล้ว อ่าไปมาอยู่ตัวแรกนะครับพอผมเลือกเป็นดันกริดนะดันกริดร่าง Hall of Legend นะครับยังไหวนะครับดันกริดร่างนี้เนาะร้อยเจ็ดสิบสามครับน้ำหนักเจ็ดสิบสามนะห้าห้านะครับพลังงานดี skill ดีนะครับฝีเท้าถือว่าใช้ได้อยู่นะครับร้อยหนึ่งเนาะแล้วก็การยิงร้อยห้าเลยถือว่ายิงคมอยู่นะครับในดันกริดเนาะ พลังแฝงมาเต็มครับเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลนะยิงสก้อยเนเบอร์ทีมนะครับสูงปานกลางนั่นเองนะครับสำหรับดันกรีดร่างนี้นะก็ถือว่าใช้ได้ครับใครชอบของแน่ตัวเล็กๆเนาะในโหมด Head to Head ผมว่ายังไหวนะครับนะ ก็แนะนำเป็นแดงนะครับ แดงห้าสิบหกถึงหกสิบสอง เอ็ม นะหรือใครจะเป็นส้มเลยนะครับเทนสามสิบเก่งๆไปเลยนะครับแปดสิบหกถึงเก้าสิบห้า เอ็ม นะครับสำหรับแดนกรีดบอกไปเลยยังไหวแน่นอนในโหมด Head to Head เนาะไปไปดูตัวที่สองแล้วให้เร็วๆเลยคลิปนี้นะครับไปเลยครับผม อ่ะครับมามาอยู่กับตัวที่สองกันนะครับก็เป็น ยู ซี บี โอ เลยนะครับนะ ก็ Hall of Legend เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับน้ำหนักเจ็ดสิบหกนะห้าห้านะครับใครที่ไม่ค่อยชอบดันกริดเท่าไหร่นะ ก็มาจับ ยู ซี ได้นะครับเร็วกว่ายิงคมกว่าแน่นอนนะครับผิวกว่าแน่นอนสำหรับ ยู ซี บี โอ นะพลังงานดี skill ดีนะครับมีหน่อยชั้นครับยิงดูจากที่ไกลนะเลี้ยงเร็วนะครับสูงปานกลางนะครับสำหรับ ยู ซี บี โอ ร่างนี้เนาะบอกเลยยังไหวแน่นอนใน Head to Head ครับวิ่งกระชากหนีกองหลังได้แน่นอนนะครับก็แนะนำเป็นเม็ดแดงนะครับ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ด เอ็ม นะใคร อยากสุดๆก็ไปเม็ดส้มนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เอ็ม นั่นเองนะครับสำหรับ ยู ซี บี โอ นะบอกเลยว่า Head to Head ยังไหวแน่นอนนะครับชายคนนี้นะไปมาดูตัวที่สามเลยว่าเป็นใครไปเลยครับผม อ่ะครับมาอยู่ตัวที่สามกันแล้วก็เป็นโรนัลโดรุยนาซาริโอเดลิมา อาร์ ไน นะครับนะ อาร์ ไน ร้อยหนึ่งครับ อาร์ ไน Hall of Legends เนาะ อยู่แล้ว อาร์ ไน ก็คือ อาร์ ไน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสามครับน้ำหนักเจ็ดสิบแปดนะห้าห้านะครับพลังงานดี skill ดีนะครับนะฝีเท้าร้อยแปดเลยการยิงร้อยหกบอกเลยว่าเร็วๆคมๆกันเลยทีเดียวนะครับ อาร์ ไน เนาะก็มียิงปัดโค้งครับแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับปานกลางต่ำนะครับสำหรับ อาร์ ไน เนาะ ยังไง อาร์ ไน คือ อาร์ ไน ครับนะบอกเลยว่าของแท้แน่นอนใจคนนี้นะครับ แนะนำเป็นแดงกับส้มนะครับนะก็ สามร้อยเก้าสิบสอง เอ็ม ถึง สามร้อยยี่สิบสาม เอ็ม นะครับสำหรับ อาร์ ไน เนาะ ก็ไม่ส้มก็เกินมานิดหน่อยครับ สามร้อยเก้า เอ็ม ถึง สามร้อยสี่สิบสอง เอ็ม นะครับสำหรับ โรนัลโด อาร์ ไน นะครับบอกเลยว่าใครอยากจบๆนะมีงบเท่านี้ อาร์ ไน เก่งแน่นอนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อาร์ ไน เนาะไปไปดูตัวที่สี่แล้วไปเลยครับผม อ่ะมามามาอยู่ตัวที่สี่นะครับก็ผมเลือกเป็นโยเกเรสนะครับโยเกเรสร่างผีนั่นเองนะนะ วิกเตอร์โยเกเรสเนาะร้อยแปดสิบเจ็ดครับน้ำหนักเก้าสิบนะห้าห้านะครับสำหรับโยเกเรสร่างนี้นะความเร็วร้อยสิบสามเลยนะครับสูงร้อยเก้าสิบวิ่งร้อยเอ้ยสูงร้อยแปดสิบกว่าวิ่งร้อยสิบสามถือว่าใช้ได้เลยนะความเร็ว การยิงนะคมแน่นอนนะครับห้าห้าด้วยนะเข้าเข้าทางไหนยิงแถวนั้นได้นะครับพลังงานเต็มหลอดอยู่ได้ทั้งเกมแน่นอนครับแต่ใครเล่นสามดาวได้ ก็แนะนำเลยตัวนี้นะแต่ใครที่ติดสี่ดาวข้ามไปมองตัวอื่นได้นะครับ แต่ใครเล่นสามดาวไหวแล้วสับเก่งๆเงี้ยรู้จังหวะสับเงี้ยโอ้โหโยเกเรสไหวแน่นอนนะครับนะ ก็ไม่มีพลังแฝงนะครับสูงปานกลางเนาะสำหรับโยเกเรสบอกเลยว่ายังเก่งครับใครเล่นสามดาวได้นะบอกเลยตัวนี้เก่งมากนะครับเม็ดแดงร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับนะ เม็ดส้มก็ร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบหก เอ็ม นั่นเองสำหรับโยเกเรสนะใครเล่นสามดาวไหวแนะนำเลยตัวนี้นะครับอ่ะไปมาดูตัวที่ห้ากันแล้วว่าเป็นใครนะไปเลยครับผม อ่ะครับมามาอยู่ตัวที่ห้ากันนะครับผมเลือกเป็นซอนนี่ครับฮึมมินซอนหรือซอนฮึนมินนั่นเองนะครับอ่ะร้อยแปดสิบสามครับน้ำหนักเจ็ดสิบแปดนะห้าห้านะครับสำหรับซอนนี่มีความเร็วความคมความผิวนะครับร่างนี้เนาะ ก็มาในร่างไซเกอร์กิจผีนั่นเองนะครับ ก็พลังงานอยู่ได้ทั้งเกมแน่นอนครับพลังงานดี skill ดีนะครับนะสำหรับซอนนี่ร่างนี้เนาะพลังแฝงมียิงปัดโค้งครับยิงประตูจากที่ไกลนะครับสูงๆนะครับแล้วสำหรับซอนร่างนี้เนาะใครที่เล่นหน้าคู่เงี้ยผมแนะนำเลย เก่งมากๆสำหรับซอนนี่เนาะ เล่นง่ายด้วยครับสี่ดาวเล่นชงเล่นเชงได้หมดเลยนะครับสำหรับซอนนี่ ราคาก็ถือว่าจับต้องได้แน่นอนนะครับเป็นแดง ร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบห้า เอ็ม นะนะ แล้วก็เม็ดส้มก็ร้อยเจ็ดสิบแปดครับถึงร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ็ม นะสำหรับซอนนี่นะครับใครที่มองหากองหน้ามีงบน้อยๆนะแนะนำซอนนี่เลยนะครับเก่งมากๆนะครับนะ ก็ประมาณนี้สำหรับซอนนี่ไปไปดูตัวที่หกกันเลยครับมาเป็นกลายไปเลยครับผม อ่าไปมาอยู่กับตัวที่หกก็ผมผมก็เลือกเป็นโยเกเรตเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นโยเกเรตอ่า ที วาย นะครับนะร้อยแปดสิบเจ็ดน้ำหนักเก้าสิบเหมือนเดิมนะห้าห้าเหมือนเดิมนะครับกำลังเหมือนเดิมเลยนะครับเพิ่มเติมคือไส้ในนะครับความเร็วการยิงคมนะครับการส่งบอลสภาพร่างกายดีขึ้นนะครับก็ใครอยากได้ over เพิ่มมาหนึ่งอ่ะก็แนะนำเป็นโยเกเรตร่างนี้เลยนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะสูงปานกลางเหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่มไส้ในขึ้นมานิดหน่อยนะนะ ก็ใครที่อยากได้ over เนาะอ่าเน้น over หน่อยนึงก็มาโยเกเรตร่างนี้ได้นะครับก็เม็ดแดงก็สองร้อยสี่สิบ นะถึงสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม นะนะ ก็เม็ดส้มก็สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยเจ็ด เอ็ม นั่นเองสำหรับโยเกเรตเม็ดส้มนะใครอยากได้ over ให้มันสวยๆหน่อยก็มาโยเกเรตร่างนี้ครับแต่ใครไม่เน้น over ครับเล่น ยังไงก็ได้ก็ไปร้อยสองประหยัดแน่นอนนะครับแต่ใครที่เน้น over ก็มาร่างนี้ได้ร่างนี้ถือว่าเก่งกว่าร่างนั้นนิดหน่อยครับนะก็พลังไส้ในถือว่าดีกว่าร่างร้อยสองนะครับแต่ได้ใครไม่ซีเรียสก็ร้อยสองก็ได้ครับนะอันนี้ก็มาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆตัดสินใจกันเอานะครับสำหรับโยเคเรตเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะไปไปดูตัวที่เจ็ดกันต่อแล้วไปเลยครับผม อ่ะครับมามาอยู่กับตัวที่เจ็ดกันต่อนะผมผมเลือกเป็นเอโต้เลยนะครับนะเอโต้เนาะร้อยเจ็ดสิบเก้าครับน้ำหนักเจ็ดสิบห้านะสี่ห้านะครับพลังงานดี skill ดีแล้วก็เป็นตัวเดียวในนี้เลยนะที่ผมเลือกเป็นตัวที่สี่ห้าเนาะก็เพราะว่า เอ ไอ โหดครับแข็งตัวเลขแข็งมากสำหรับเอโต้เนาะความเร็วมีนะครับร้อยสิบสามยิงร้อยสิบเงี้ยโหบอกเลยว่าของจริงนะครับสำหรับเอโต้นะ ก็ไม่ยิงปันโค้งครับยิงสายก้อยนะครับสูงปานกลางนะครับสำหรับเอโต้ เอ ไอ ดีมากนะครับหาช่องอย่างตึงนะครับสำหรับเอโต้เนาะใครที่ชอบของหน้าหาช่องแนะนำเอโต้เลยนะครับนะ ก็เป็นแดงสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ด เอ็ม นะครับนะ เม็ดส้มก็สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบนั่นเองสำหรับซามูเอลเอโต้ใครชอบของหน้าหาช่องเนาะบอกเลยว่าดีมากครับข้อเสียคือมาห้าห้าแค่นั้นเองนะแต่ กดเบาๆก็ได้ครับข้างซ้ายเข้าหมดนะนะถ้าเราไม่กดเต็มข้อเต็มแรงขนาดนั้นนะก็น่าจะเข้ากับทุกลูกนะครับสำหรับเอโต้นะครับอ่ะไปไปดูตัวที่แปดเลยครับ ไปเลยครับผม อ่ะตัวที่แปดนะครับนะก็จะเป็นดันกริดนะครับนะดันกริดล่างเอ่อ บอลลงดอนะครับร้อยเจ็ดสิบสามครับน้ำหนักเจ็ดสิบสามนะห้าห้าเหมือนเดิมนะครับก็พลังงาน skill ดีมากๆนะครับสำหรับดันกริดเนาะก็ buff จากร่างร้อยหนึ่งมาพอสมควรแล้วความเร็ว buff มาเยอะมากนะครับนะเป็นร้อยสิบหรอการยิงก็ buff มาเยอะนะครับร้อยสิบหกเนาะการเลี้ยงร้อยสิบห้าบอกเลยว่าใครชอบดันกริดไปทุนเดิมอยู่แล้วนะน่าจัดเลยนะครับนะสำหรับร่างบอลลงดอเนาะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพลังงานเอ้ยพลังแฝงมาเต็มนะครับ เหมือนเดิมเลยนะยิงปัดโค้งนะชั้นยิงประตูจากที่ไกลครับยิงใส่ก้อยนะครับสูงปานกลางนั่นเองครับสำหรับดันกริดเนาะใครที่ แบบมีงบขึ้นมาหน่อยนึงก็จัดดันกริดแรงนี้ได้นะครับ over ร้อยสี่เลยนะถือว่าเป็น over ที่ น่าจะมาตรฐานสุดละนะครับนะในยุคนี้เนาะ ก็แอบแพงขึ้นมาหน่อยครับเกินงบเราที่เราตั้งไว้ขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับเม็ดแดงเนาะสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบนะครับแต่ใครที่มีงบ เยอะกว่านั้นก็จัดเม็ดส้มได้ครับนะสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยกว่านะครับสำหรับดันกริดเนาะอ่ะแต่ที่แนะนำก็เป็นเม็ดแดงพอนะครับนะก็สามร้อยกว่านี่ถือว่า ไม่ได้มากไม่ได้มายครับสำหรับคนที่มีงบประมาณสามร้อยนิดๆนะครับนะสำหรับดันกริดถือว่าเก่ง พอใช้ได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับดันกริดนะไปไปดูตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเราในคลิปนี้เลยครับไปเลยครับผม อ่ะครับมามาอยู่ตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเราในคลิปนี้ครับก็เป็นบูตาเกนโยนะครับนะ ก็บูตาเกนโยนะครับโหหายไปนานเลยตั้งแต่บอลลงดอนะครับ ตัวใหม่ๆยังไม่มานะครับสำหรับบูตาเนาะร้อยหกสิบแปดครับน้ำหนักหกสิบแปดนะห้าห้านะครับพลังงานดี skill ดีนะครับใครที่ชอบตัวเล็กๆเล็กจริงๆเล็กกว่าดันกริดอีกนะครับแต่ผิวมากสำหรับบูตานะผมว่าผิวกว่าดันกริดแน่นอนนะครับความผิวความ หาช่องความดื้อเนี่ยผมให้บูตา มากกว่าดันกริดนะสำหรับผมนะแต่คนอื่นไม่รู้นะแต่ที่สัมผัสมา สำหรับผมบูตาจะดื้อกว่านะครับนะวิ่งอาจจะไม่ได้เท่าครับความคมอาจจะไม่ได้เท่านะแต่ผมให้เลยความดื้อความหาช่องเนี่ยผมว่าบูตาเก่งกว่านะครับสำหรับในเรื่องนี้เนาะแต่ ถ้าเขาไปเล่นจริงเอ่อดันกริดเก่งกว่าก็ไม่ไม่รู้แล้วนะอันนี้สำหรับผมนะครับสำหรับผมนะก็บูตาน่าจะเก่งกว่าดันกริดนั่นเองนะครับนะ ก็พลังแฝงมียิงปัดโค้งครับเหนือชั้นนะยิงสายก้อยนะครับสูงปานกลางนะครับสำหรับบูตาเกนโยนะบอกเลยว่าของแท้จากวันนี้ <laughs> ไม่พูดเยอะนะ นะครับถูกกว่าดันกริดแน่นอนนะครับนะ สองสองร้อยกว่าครับสองร้อยสิบถึงสองร้อยสามเออสามสิบอ่าประมาณนั้นนะสำหรับเม็ดแดงนะเม็ดส้มก็สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบนะครับถูกกว่าดันกริดนะ เพราะว่าดันกริดมันเอ่อเด็กริเวอร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ในมุมมองผมนะผมว่าบูตามันเก่งกว่าไม่รู้อ่ะ อ่ะนะก็ไปตัดสินใจกันเอานะครับนะก็บูตาเก่งกว่าครับไอ ไอบูตาถูกกว่าอ่ะแล้วก็ ไอ over เท่าดันกริดนะไปตัดสินใจกันเอาครับซื้อมาลองก็ได้นะก็ขายไม่เสียหายอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ถูกใจไกลกราบขออภัยมาหน้าที่นี้ด้วยนะครับอ่ะไปไปดูบทสรุปกันเลยครับไปเลยครับผม อ่าไปเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะไม่ถูกใจใครกราบขออภัยมาหน้าที่นี้สักหนึ่งครั้งนะครับก็คัดมาให้เก้าตัวนี้นะผมว่ายังเล่นไหวอ่ายังเล่นไหวแล้วก็จับต้องได้นะ สามร้อย เอ็ม ในยุคนี้ก็น่าจะมีเกือบทุกทีมละนะขนาดสายฟรีผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมีกันเกือบร้อยสองร้อย เอ็ม แล้วมั้งนะสำหรับในยุคนี้เนาะก็เงินก็ถือว่าหาง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับอาจจะไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะไม่ได้เฟ้ออะไรขนาดนั้นแต่ก็ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะพอสมควรนะสำหรับสายฟรีหรือผู้เล่นใหม่นะครับก็ เก้าตัวนี้ถือว่าผมมองว่ายังเล่นไหวแน่นอนครับถ้าใครที่ชอบสไตล์ไหนก็ไปหากันจับกันจองเอานะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้าน CookieLand Shop ร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับด้วยเลยถ้าจะว่าจะ CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะก่อนที่จะไปครับ ก็ใครที่กำลังเปิดแพ็คเปิดการเนาะสิบฟรีหนึ่ง อะไรก็ตามนะครับขอให้โดยดีโดยปังนะครับ เปิดได้ร้อยเก้าร้อยแปดนะเอาไปใช้เอาไปขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆโดยดีกันด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับกดชลานะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ